สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ขอรายงานผลการติดตาม และประเมินผลการบริหารการศึกษาในภูมิภาค ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ การเสริมสร้างความเข้มแข็ง หนึ่งอำเภอ หนึ่งสถานศึกษาคุณภาพ ตามบริบทของพื้นที่ จังหวัดเลย มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น ยี่สิบแปด แห่ง และได้รับการส่งเสริมให้สถานศึกษาคุณภาพทุกแห่ง ได้รับการพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรมการเรียนการสอน ที่สะท้อนผู้เรียน เรียนดี มีความสุข จนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งนวัตกรรมผู้บริหารสถานศึกษา และนวัตกรรมครูผู้สอน จำนวนทั้งสิ้น หกสิบสาม ผลงาน โครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษาในการพัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารการจัดการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ และการนิเทศติดตามการศึกษา โดยใช้รูปแบบ พี เอ โอ ซี อาร์ ในการขับเคลื่อนการพัฒนานวัตกรรม และได้รับความร่วมมือในการทำงานแบบบูรณาการ ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดเลยทุกแห่ง ขยายผลและพัฒนานวัตกรรมที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบโมเดล ดี ซี ของคุณครูนิชา บุตรดีสุวรรณ โรงเรียนบ้านนาโคก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ก่อให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย จากเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนานวัตกรรมในจังหวัดเลย โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ ส่งเสริมการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับการดูแลและได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา พร้อมทั้งได้รับการพัฒนาทักษะทางสมอง อี เอฟ โดยจัดให้มีการอบรมครูผู้สอนปฐมวัยทุกสังกัดในจังหวัดเลย และส่งเสริมพัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ส่งผลให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่สมวัย ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย และเกิดการบูรณาการ ความร่วมมือในการจัดการศึกษาปฐมวัย จากทุกภาคส่วนในจังหวัดเลย โครงการมหกรรมวิชาการเรียนดีมีความสุข ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน จากนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข นำไปสู่การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์คลิปวิดีโอ เรื่อง ต่อไปนี้ แจนจะช่วยแม่เอง ผลงานของนักเรียนชุมนุมเลยพิษ โปรดักชั่นเฮาส์โรงเรียนเลยพิทยาคม ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดคลิปวิดีโอสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ องค์การนโยบายเรียนดีมีความสุข ควิกวิน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสพท.
ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นเด็กนักเรียน ก็สามารถนำความรู้ความสามารถที่ได้เรียนรู้จากคุณครูผู้สอนมาช่วยครอบครัวได้ โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ได้ดำเนินการจัดในลักษณะของการส่งเสริมทักษะ soft skill ของนักเรียน โดยสร้างหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน เป็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น โดยเฉพาะอีปุ่ม ควบคู่กับการฝึกทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นและชุมชน เปิดโอกาสให้เห็นช่องทางของการประกอบอาชีพที่หลากหลาย โครงการขับเคลื่อนกลไกการบริหารและการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ และการมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่ของกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการประชุมคณะกรรมการจากองค์คณะกรรมการ สิบสอง องค์คณะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในที่ประชุม เพื่อวิเคราะห์ประเด็นปัญหา กำหนดกรอบทิศทางในการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดเลย เกี่ยวกับการจัดการศึกษาแบบบูรณาการและการมีส่วนร่วมในพื้นที่ นำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดเลย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป โครงการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด โดยความร่วมมือจากหน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดเลยทุกแห่ง ร่วมการศึกษา วิเคราะห์ ทบทวนนโยบาย และข้อมูลทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องของจังหวัดเลย ทำให้เกิดแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดเลย ที่มีความสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ และตรงกับความต้องการในการพัฒนาการศึกษาจังหวัดเลย โครงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา และประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัด โดยผ่านกลไกของกสจ เป็นการสร้างความร่วมมือในการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานทางการศึกษา ในการส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาด ประกาศเป็นนโยบายและจุดเน้น และแนวทาง ในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยความเห็นชอบของกสจ เพื่อให้หน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษา ได้มีกรอบในการดำเนินงานตามภารกิจ ส่งเสริมให้สถานศึกษาทุกสังกัด พัฒนานวัตกรรมผู้เรียน ด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี และยุวกาชาด จนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ส่งผลให้ผู้เรียน เกิดค่านิยม ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีทักษะชีวิตในการต้านภัยยาเสพติด และรู้เท่าทันทางไซเบอร์ โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ดำเนินการเปิดรับสมัครสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ และสนับสนุนงบประมาณให้แก่สถานศึกษาในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน รวมทั้งใช้กลไกการทำงานแบบพี่ดูแลน้อง พัฒนาบุคลากร โดยได้รับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ในงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตร ห้า องค์ประกอบ ณ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการดำเนินงานตามแนวทาง และองค์ความรู้ใหม่ ในการส่งเสริม สนับสนุน โดยพัฒนาให้เด็กและเยาวชน และประชาชน มีคุณลักษณะความเป็นพลเมืองดี ผ่านกิจกรรม ค่ายพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ภายใต้โครงการ สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และได้ดำเนินการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัด ได้แก่ โรงเรียนวังลานวังทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ซึ่งใช้รูปแบบโมเดล สี่สอ